ผมขี้เกียจลง scav มากๆครับแต่อย่างที่ได้บอกไปคลิปก่อนหน้าครับว่าผมจะต้องใช้เงินมากในช่วงนี้เลยจะต้องสลับลง scav บ้างเพื่อความมั่งคั่งครับและผมก็มีไกด์คนหนึ่งครับที่รู้มากในเรื่องการฟาร์มและด่านที่พี่ไกด์ของเราจะพาเดินครับนั่นก็คือด่าน Light House ปกติเนี่ยด่านนี้มันก็จะรวยมากๆอยู่แล้วแต่ไกด์เราบอกว่ามันรวยได้มากกว่านั้นอีกแกก็เลยอาสาว่าจะพาเดินครับแล้วก็บอกตำแหน่งที่ของมันชอบแอบ drop ครับ อ่ะ ผมได้ไอ้นี่มาด้วยอยู่ไหนนะอยู่ลองรถผมอะ
นี่ นี่ไงวิ่งมาซ้ายใต้เขาไม้อะ
แล้วทำไม
มาทางรถแดงก็ได้ครับ
ต้องไปตรงนู้นอ่ะพี่
เดี๋ยวอ้อมเราเอา safe ไงเดี๋ยวเราวิ่งใต้สะพานแล้วก็ไปป้อมหน้า
ใต้สะพานแล้วไปป้อมหน้า
อืม ลายนี้ก็รวยอยู่
รวยหรือเปล่าไม่รู้แต่วีโป้มาแบบนี้ไม่ใช่วีโป้
ผมว่า
M700 เลมิงตันไอ้ที่นั่งหล่อ
M700
ตาย
พี่พูดอย่างนี้ได้ไงพี่สั่งว่าไงพี่
จะออกไหมผมมี3 BTG
ไม่ออกผมมีแล้วถาม PTG
AHF1 ด้วย
ฮะแต่งเรื่อง
อะไร เว้ย
ป้อมหน้าสะพานไม้ซ้ายป้อมหน้า
มันมีสะพานไม้ด้วยเหรอสะพานไม้อ๋อ
เข้าใจบอก
ก็โต้หลังก็โต้
อ่าจะไปกอโต้นั่นแหละ
เราวิ่งไปตรงๆเราไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน
ผมวิ่งทะลุป่าแถวนี้มันโดนระเบิดไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี มั้ง
เฮ้ย เข้าไปกลางลำแล้วมามั้งอะไร
เออ <laughs> ไม่มีไม่มี
พี่แม่ยังไม่กลับมาเหรอ
น่าจะยังเลยจริงๆกลับมาแล้วแต่ลีลาเขากลับมาแต่5 โมงแล้ว5 โมงเย็นนะ
ลูกเขาอยู่ใกล้จะตาย
เขาอะท่าเยอะ
อ่ะอยู่
คุณนายไม่เคยฟาร์มข้างหน้าใช่ไหม
ก็เคยพี่แต่ผมไม่ได้ลง scav ไงมันก็เลยแบบไม่มั่นใจอะ
อ่าใช่ใช่มันเล่นยาก
ต้องใช้ ต้องใช้พี่อะ
เนี่ยตรงเนี้ยห้ามออกซ้ายนะระเบิดชิ้นหินไว้
ไหนพี่ลองเดินสักขาเลยพี่
ขาดดินี่นี่โลกตายหมดแล้ว
รู้ได้ไง
แต่ระเบิดที่นี่มันไม่ค่อยเจ็บไหมเหรอเจ็บไหม
เค มันต้องแล้วแต่ลูกพี่
โอ้ย ครึ่งตัวขาดอ่ะ
ถ้าเคมอก็ไปเลยอะถ้าผมไม่ผิดนะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มี Rogue ประจำป้อมอยู่นะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเดินซะหน่อยครับแต่ถ้า Rogue โดนยิงตายไปแล้วอันนี้ก็ง่ายหน่อย
แค่มออะไรตรงไหน
ถ้าไม่ใช่เคมอไม่แตกแลนไมล์ไม่แตก
ระวังโลกนะ เนี่ยข้างบน เนี่ยตรงนี้จุดแรกที่ต้องดูนะคุณนาย
โอเค
ข้างในนี่ของดีแล้วก็มี Vertex พวก
อุ้ย L1
ของ พวกเข็มพวกอะไรเงี้ยมีเวอร์เทค
มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ
VPX ของมีค่าบิตคอยทุกอย่าง
ว้าวโอเคแล้วไงต่อ
แล้วก็ข้างบนนี้ถ้ามีโลก็ค่อยไปรูท แล้วก็พวกนี้ก็
ไม่มี
ก๊อกแก๊กไปแล้วก๊อกแก๊กแล้วก็ตรงนี้ก็ต้อมเกาะ drop ตรงนี้ด้วยนะ
ต้องเกาะใช่ไหม
แล้วก็มีกล่องทั่วไปข้างใน
ตรงนี้มีที่ซ่อมเกาะไหม
ตรงไหนข้างในเหรอ
เนี่ย เนี่ย
ไม่ชัวร์ว่ะผมเคยเจอแต่ตรงเนี้ยแล้วก็บนนู้น บนคอนเทนเนอร์สองชั้นมีไปดูก่อนก็ได้
เอาทีละโซนก่อนดิไปฟาร์มด้วย
อ่าโอเค
ของทำบ้านผมจำได้อยู่ตอนนี้ไอ้ tool set มันแพงไหมวะเดี๋ยวนี้
เนี่ยบนเนี้ย ไม่แพงละ30,000
โอ้ my god 4ช่องแล้วตรงไหน ไอ้ป้อมโลกเนี่ย
อ่านั่นแหละขึ้นไปดูว่าโดน loot ยัง
รู้ไปแล้ว
ถ้าตัวเราไม่มีกระเป๋าอ่ะเราค่อยไปขึ้นไป loot แล้วกระเป๋าเราเล็กหลีกเล็กอะไรเงี้ย
แล้วไงต่อ
แล้วก็เนี่ยกล่องนี้ drop พวกเอซ่าพวกของทหารนะ
อันนี้เหรอ
อืม ของทำบ้านแท้งแบต
ของทหารเลยบริเวณนี้หรือว่า
ใช่ของพวกเวอร์เทคไงเนี่ยพวกนี้ตรงนี้ก็ drop ตรงชั้นเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญนะกล่องแตก บิตคอย VPX อะไรเงี้ย
บิตคอย VPX โอเค
เหมือนเดิมของดีๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้ของแต่งปืนโดนลดรุดแหละ
อุ้ย นี่ไงท้ายแดง
อ่ะ แพงเหรอ
เอ้า
ARE เหรอ ARE ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ของดี ARE อ่ะ
อันนี้กล่องปืนแล้วผมเคยได้ scope ดีๆอยู่
ARE ของดี
มีคนรู้
แล้วก็ตรงเต็นท์นี้ก็มีนะดอกพวก VPX อะไรพวกเนี้ยเหมือนกันบนโต๊ะ พวก Vertex แล้วก็ถ้าผมวิ่งนะผมจะขึ้นมาข้างบนนี้ก่อน
มีรังไม้ตรงนี้ อ้าวบนนี้มีของ
ใช่ละไอ
drop ด้วยเหรออันนี้ผมไม่รู้เลยนะ
เนี่ยรังเปิดตรงนี้ไง drop เหมือนพวกบิตคอยพวกอะไรเงี้ยเหมือนเดิม เข้ามาในนี้ ถ้ามานี่ก็ มีซ่อมปืนตรงนี้
ซ่อมปืนผมได้บ่อยตรงนี้
แต่ แล้วก็เข้ามาดูข้างในก่อน เผื่อมีคนน่าจะรู้ไปแล้วพวกเวอร์เทคเหมือนเดิม มีคนรู้ไปแล้วอ่ะเด็กก่อนหน้าเรา
ไม่เป็นไรช่างหัวมันเลย
แต่ถ้าเรามาถึงตรงนี้ใช่ปะเราก็ เป็นผมก็จะวิ่งเข้าเต็นท์นี้ก่อนไปดูว่ามีดอกพวกกะโหลกพวกอะไรเงี้ยข้างบนเนี่ย แล้วก็ของแต่งปืนบนชั้นนู่น เนี่ยถ้าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรติดไม้ติดมือใช่ป่ะเราก็ค่อยวิ่งฟาร์มลกปกติ
ก็คือตรงโซนตรงไอ้ water treatment นี่ก็คือหมดแล้วแล้วฮอไม่เห็นไปเลย
อ่า ลานฮอลมันก็กระจอกกระแจ๊กอะไม่เยอะ
อ๋อ
อืม
อันไหนต่อเอาไปวิ่งไปดูข้างบนซ้าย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 อย่าเพิ่งไป
อ่าอันนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ซ่อมเกาะผมจำได้
ซ้ายไหนข้างบนเหรอ
ใช่
อืมไม่มีผมไปดูแล้วเมื่อกี้
อ้าวไปดูตอนไหนวะ
ผมวิ่งฉีกออกมาก่อนเลย แต่มัน drop บ่อยมากอะ
อ่า
เมื่อวานได้สามอัน
แล้วไงแล้วก็มาข้างหลังนี้
เออมาตามผมเนี่ย
ตรงนี้มีอะไร
กล่องปืนกล่องอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ไม่มีอะไรมาก
ปืน HK มันดีไหมไอ้
Fire rate มันสูงกว่า M4 พี่ เอ้ยโลก
นี่นี่นี่ เก็บเลย
พี่ไม่เก็บอ่ะ
เอาเลย
ผมเกรงใจ
เอาเถอะ ข้างไหนข้างหน้าเหรอ
ได้ยินใกล้ๆนี่แหละ
ผิดผายละ
ขายของแท้ระวังนะครับ
นี่นี่กล่องแตกนี่สำคัญเหมือนกันก็ drop พวกของดีบิตคอยพีเอ็กเข็มมิวเข็มอะไรพวกนี้
ผมมิวด้วย
อืม เฮ้ยเฮ้ยได้ไง
ไหน
สองตัวโว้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 สองตัว
พี่ถามมาก่อนถามมาก่อน ไปยิงกับคนอยู่เปล่า
อืมน่าจะยิงกับคนปล่อยให้มันยิงกับคนก่อนไหมแล้วเราไปทางอื่นก่อน
ได้พี่
เราไปลานฮอก็ได้ เผื่อ drop พวก intel พวกอะไร ในนี้ก็ของดีนะไหน เคยเข้ามาฟาร์มอยู่เนาะ
ไม่
เอาเหรอ
พี่เอคอก แล้วก็
อืม
ไวกิ้ง
นั่นแหละ ชั้นในเนี้ย
เฮ
drop
ลิก
ช่วงต้นไว้อะ drop กุญแจดีมากเลยนะกุญแจห้อง quest พวก216พวกอะไรเงี้ยที่รีสอร์ทอะ
อืม อืม
ได้หลายหลายอันแหละ โอ้ นี่ของดี
เอาเลยพี่เก็บไว้เลย อะไรอ่ะพี่เก็บเลยพี่เก็บเลย
ไปต่อปะ
ไปต่อ โอ้โหพี่มิ้ว
อืม
อันนี้ป่ะ
มีอะไร
หลายแสนอันนั้นอ่ะ ไป แล้วตรงนี้ไม่มีเหรอตรงเนี้ย
เออเนี่ยก็มีพวกเนี่ยของทำบ้านเนี่ยในรังเนี่ยลอง search ดูก็ได้
รู้ละ รู้ละ
อืม
บริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะนอกจากลัง
แล้วก็ มีถังแก๊สถังแก๊สชอบ drop
ตรงไหน
นี่เนี่ยเออตรงกล่องเนี่ย ของทำบ้านอ่ะ
อุ้ยเก็บ
มันไม่แพงแล้วเดี๋ยวเฮาอ่ะ
เท่าไหร่
20,000ปะ หมื่นปะไม่รู้ว่ะ
22,000 ช่องก็ใช้ได้แล้ว ช่องละ 10,000ถือว่าดีแล้ว
นะ ขึ้นนี่ ระวังโลกด้วยบางทีโลกมันลมแถวนี้ แต่สมมุติถ้าเราเกิดทางนู้นใช่ป่ะเราเข้าประตูเนี้ย
อ่า
ประตูตรงบันไดอ่ะเอ้ยตรงสะพานปูนอ่ะ
ครับ อ่า
เราก็วิ่งเข้าวันนี้ก่อนแล้วก็ย้อนกลับทางที่เรามา
อ่า
บางทีไม่ต้องยิงโลก็ รวยแล้วอ่ะ
อืม อันนี้ก็ฟาร์มปกติ
ใช่ ส่วนมากแทงแบตจะเจอเยอะ แถวเนี้ย
มิว AKM
เอ๊ะ
แล้วในนี้อ่ะ ดูในนี้แป๊บนึงอ๋อ
ในนี้ไม่เคยฟาร์มเลยพวกกุญแจหรือเปล่า
หน่อยนึง
ที่ให้เราฟาร์มมาก็เกือบล้านแล้วนะ
ใช่เอาเรื่องอยู่
อืมใช่จริงๆแบบไม่ต้องยิงโลก็รวยกว่าผมว่านะสำหรับผมอะข้างล่างอ่ะ แล้วก็ดูแถวเนี้ยชอบมี PMC ตายถ้าสมมุติถ้าเรายังไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเราก็ควรมา ก็เหมือนที่เราเล่นแหละเราก็มาตายตรงนี้กันอ่ะ
อืม
มี scav ว่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย drop ของดีนี่ไง วู้เห็นไหมเห็นที่ผมบอกไหม
โอ้
<laughs>
คนตายเหรอ
อืม
โอ้ย
<laughs>
30 ศพ
วิวไลท์ไหนตายแถวไหนอ่ะ
ตายตึกสามไงแบบที่เราตายกันอะ
ไหนแชร์จอให้ดูหน่อยดิคุณมิว
เอาดู <laughs> ดู
SVD
โอ้โห
ดู
เยี่ย
ไอ้เนี่ยตอก
ก็ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเราควรมาทางนี้
ตอก ตอกแห่งความตาย
PMC พวกนี้น่าจะตายเพราะว่ายิงกับโลกกันนะครับ และของในกระเป๋าเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลย นั่นอาจจะหมายความว่าผู้เล่นเหล่านี้ครับยังไม่ทันได้ฟาร์มครับลง raid มายิงกับโลกตายเลย
แล้วก็ตรงนี้อะ drop พวกเอซ่า VPX อะไรเงี้ยตรงชั้นนี้นะ
ผมเคยได้
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตรงพื้นด้วยเออแล้วก็เออใช่ใช่ตรงพื้นนี้ด้วยแล้วก็บนโต๊ะ
เนี่ยเหรอฟื้นด้วยเหรอ สวยเลยพี่ ไปต่อ
เออแล้วก็
สวยเลยพี่
มีคอม
นี่ไง
คอมเครื่องหนึ่ง
เทอร์มาดอร์ มีตรงนี้ด้วยแล้วตรงไหนตรงนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อตรงนั้นมีคอม
ใช่คอมหนึ่งเครื่อง
โอเคโอ้โหเหี้ยแม่งเยอะว่ะ
อืมแล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญนะข้างบนเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู กล่องแตก
ตอน
นี่ไงอ่ะคุณไนท์ของดี
พี่วิวเซียนไร
ไอ้กำแพงใช่ไหม
ไม่ไอ้กล่องแตก ออกได้แหละ
ไม่ไม่
พี่ไม่มียัง
มีเยอะอืมผมอะ
อาร์เลสอาร์เลสป่ะน่าจะเป็นอาร์เลส
อืม ไอห้องพวกนี้ก็ปกติห้องมี ไล่ฟาร์มดู ห้องส่วนมากพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ขึ้นหรอกส่วนมากมันจะเต็มก่อน
ห้องเนี้ย
เข้าไปดูเลยผมไม่ค่อยได้เข้าเลยตรงเนี้ยมี CPU แฟนขอนะ
อ่ะพี่เอานี่ไป
ไม่เอาเอา CPU
แพงเอานี่เอาซอดิฟไปซอดิฟไปเปลี่ยน อ่ะไปต่ออันนี้ตึก3จะไปตึก2
ใช่ใช่ ไอ้ตามมุมแบบเนี้ยมันมีของนะ เนี่ยพวกเนี้ยบางที drop พวกมิวพวกอะไรเงี้ย ทุกตึกเลย
อืม
อืม
พี่แต่มันเหลือ4
คราวนี้
นาทีนะพี่
เออพอเดี๋ยวเราไปตึกสองเลยขึ้นไปดูที่หลักๆที่ต้องดูแค่นั้นเอง
เฮ้ยมันเป็น รัฐเที่ยวเกตเออไม่เป็นไรใกล้ๆ
ออกได้ออกได้
ตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่ได้อะไรแล้วรู้แค่มาเดินดูจุดฟาร์มไอ้เหี้ยเปิดกระเป๋ามา what the fuck ไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่2 คนนะ
อืมคือตาหนึ่งเป็นล้านนะคุณไนท์รีบวิ่งมา ระวังโลกลมด้วย ผมจะบอกแค่หลักๆก็คือหลักๆก็คือโลกเนาะ
อ่า อ่า
จุดโลกแล้วก็ในกล่องนี้มีบิตคอยมี
ตรงนี้มี
VPX นี่บนโต๊ะนี่ drop บิตคอยตรงนี้เห็นไหม
อุ้ย ใคร
อันนี้ไข่ทองค
อืมใช่แล้วก็ไม่มีอะไรละแถวนี้ ก็มีกล่องทั่วไปก็แก๊ก ไปออกกันดีกว่าจะดูโลกก่อนหน่อยไหม
ได้พี่มัน3 นาทีแล้วนะ
อืม เราออกตรงนี้เอง
อืม
นี่มีโลกตาย M4
อุ้ยแน่น
เอาดิเอาเลย
airframe ไอ้ฟาส MT
เอา
ไม่เอาละ
ผมไปดูฝั่งนู้น โลกเหรอทำไมไม่ยิงอ่ะ คุณไอ้ระวังนะ
เนี่ยเหรอ
อืม
โลกเหรอ
ำวนเปล่าทำไมมันวิ่งไปดูดวะ
ยิงก่อนยิงก่อน
เชี่ยยิงแม่งแล้ว พี่มาเอาพี่ โอ้โห
โลกว่ะเหมือนโลกนะ
มันไม่ใช่เหมือนพี่
มันใส่ปลอกแขนยูเซกเอาโลกไอ้เหี้ยไอเวน กระเป๋าใหญ่ตายเอาไป
ผมเอาแล้วไปแล้วพี่2 นาทีไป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 
ไป ไม่ดูฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
ไม่ดูแล้วมันหมดเวลาแล้วพี่
ทันนะ
ทันแต่ไม่ดู
กระเป๋าไปไหนอะของนายอะ
เอา
<laughs>
ไอ้
โลกโลกโลก
เร็ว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 
ทานอยู่ทานอยู่
ได้อยู่2 นาทีชิวๆ
เออ
เอาแล้วโลภโลภ
ลบยิงผม
ลกลมลกลมเร็ว วิ่งมา
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงผมไปเลย ผมลุกผมโดนไหมวะ
ไม่โดนไม่โดนรีบวิ่งมา วิ่งเลย เดี๋ยวชาร์จ stamina ตรงนี้นะเพราะเราต้องวิ่งลง ระวังตึกหนึ่งยิงไป โอเค
ผมยังว่าทำไมจังหวะขามาผมตัวพิ้วๆวะ
ลง <laughs> ไปไปไป โหหนักจัด เป็นไงบ้างลายผมอิ่มไหม
อิ่มจัดเลยพี่
อืม
อิ่มจัดเลย
มันไม่ค่อยสนุกเนาะมันก็แค่วิ่งฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วออก
ใช่ใช่วิ่งฟาร์มไม่ค่อยได้ยิงสมมติถ้าแบบเราหิวเงินเนี่ยก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> ลายหน้าเงินอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
อืม
มันร่ำรวย
นี่แต่รวยจริงขนาดผมโยน
โยนให้ผมต้องหลายแสนแล้วอะ
ของดี เออ อันนี้ก็
เวลาที่ควรเล่นก็คือแบบ25 นาทีไปแล้วที่เราจะเข้าแคมป์โลกอะเพราะว่าจะไม่เจอคนเท่าไหร่
ทางออกของ scav นะครับมันออกได้หลายทางนะแต่ว่าถ้าเป็นทางออกที่ออกกันประจำเนี่ยมันจะมี Grotto Path to Shoreline แล้วก็ Industrial Gate ครับ
เดี๋ยวเราออกรูนี้
คลิปนี้ยังไม่จบนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูตึกหนึ่งเลยครับว่ามันมีจุดไหน drop บ้างและ raid รอบนี้เหมือนเดิมครับให้พี่มิ้วแกเดินนำ
อ๋อ <laughs> มีคนหิวไปแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอ้ย airdrop เหรอบนหัวอะคุณมิ้ว
ใช่ใช่ airdrop
เออ เก็บดิ
นี่ดูทางนี้
อุ้ยเชี่ยกลางกระบาลเลย
ฮะ
ผมเห็นร่มไงผมก็เลยแบบว่าเงาร่มอ่ะผมก็เลยแบบเอ้ย airdrop เหรอ
เร็วพี่จุ่มเร็ว
เอาละ
ให้ตายไปไอให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องให้อ่ะ
ผมไปแล้ว
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรเก็บไปก่อน
ให้ search ดูก่อนว่าโอ้ยเหี้ย
ไม่เอาเอาละ
ผมไปดูให้
เอาพี่ไม่คิดจะรูทหน่อยเหรอ
15 ทีเล่นสบาย ไม่เดี๋ยวมีผมเติมเริ่มเต็มแล้วดิ
อ่ะคัดให้คัดให้
ไม่ต้องคัดมาเก็บไปเลย
เอามาเลยเก็บไปบอกให้เก็บก็เก็บ
ไม่เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไง
อุ้ยนี่แพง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 ที่โยนไปพี่มิวอันนั้นคือคัดแล้วพี่โอ้ย AK12 บ้าผมก็เต็มแล้วเนี่ย ได้ลูกชายมาด้วย
ก็เก็บได้นี่
เราเริ่มมาจากตรงนี้ถ้าสมมติถ้าไม่มี airdrop ใช่ป่ะเราก็ดูหลังแตกนี่ drop เหมือนเดิมเอซ่าบิตคอยทุกอย่าง นี่วอดก้า
ไม่มีช่องแล้วพี่
ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
มันจะมีช่องก็ต่อเมื่อเจอเอซ่าเจอบิตคอยเจออะไรพวกนั้น
<laughs>
เดี๋ยวมันจะมีช่องของมันเองไง
ไม่มี ใช่แต่มันจะมีช่องของมัน
ข้างในมันไม่ค่อยมีอะไรนะข้างในเนี่ยมันก็ถามว่ามีไหมก็มีแต่น้อยน้อยนิด เนี่ยตามมุมเนี่ยมัน drop เนี่ยเห็นปะมันไหน
เฮ้ยอุ้ยโป
อะไรอะบิตคอยเหรอ
โอคิวใช่
คิว พี่มิวเก็บเลย เอาไปเรียก M4
อะไรมันคืออ๋อไอตัวนั้นปะไอเหรียญงูอะนะ
ไอเหรียญ Mortal Kombat อะ
อืม
อ่า
เนี่ยเราก็ตามทางก็ drop เนี่ยตามทางเนี่ยมันก็ drop อะไรไม่รู้แต่มัน drop อ่ะ
drop ของทั่วไปที่เป็นของมูลค่า
อืม ข้างบนก็ drop นะตามทางเนี่ยบนราวเหล็กพวกไขควงพวกอะไรเงี้ย
สะดอ
แถวเนี้ยต้นไว้เราก็มาเก็บได้ CPU ตึกหนึ่งไม่ค่อยมีอะไร ถ้าเป็น scav อะนะ
เอาจริง ผมไม่น่าเอา scav ไปลงโลกเลยเอ้ยไปลงบูธเลยแม่งเอ้ยเสียเวลาชีวิตใช่ไหม
อุ้ยแล้วเข้ามา
ไม่ตอนช่วงแรกก็ต้องวูดแต่พี่หายาส่ง quest ปั่นปั่นเวท
เนี่ย
อ๋อ
ปั่น quest
มีกล่องยาเผื่อได้เลดเอ็ก
ดวงมันก็ดีเกิน
ไม่ได้เหรอ
ถามจริง
ตาหน้าอะไร
ตาหน้าตาหน้าไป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 
ไม่มีคำว่าตาหน้าแล้ว
ไปไป จะออกใช่ไหมจะออกใช่ไหม
พูดเล่นพูดเล่นไม่ได้อะไร
กล่องรู กล่องเปิดนี่ไง drop อะไรอะ
สุดโง่
มีคนเก็บไปแล้ว แล้วก็รังแตกตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน มิวบิตคอยทุกอย่าง แต่ตึกสองผมพาขึ้นไปดูแล้วเนาะเหลือข้างล่างเนาะ
อ๋อ skill scav ผมนึกว่ามันขึ้นไปงั้นมันขึ้นของ
อืม
scav ด้วยเหรอ
ใช่พี่
พวกตามชั้นเนี่ยมันเป็นไอ้นี่นะพวกเครื่องมือช่าง
อืม
ไขควงอะไรเงี้ย
ผมได้น้ำมันแถวนี้หรอมั้งถ้าผมไม่ผิด
อืมใช่ใช่ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องปืนหรือไงก็ไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนมากไม่ค่อยได้เข้าหรอกเต็มก่อน
เซียนอยู่นะพี่มิว นี่ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มด้วยแหละมั้งโอ้ ว้าว เปิดไม่ได้
<laughs>
เอา XC1 ติดปืนตี
ที่รูทของอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ โอ้
เก็บได้พี่เอ๊ะคุณมิวอันนี้แพงเหรอไอ้ท่อเมื่อกี้ไอ้ท่อที่เก็บอยู่ในตัวข้างบนอ่ะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ถ้าต้นไว้อ่ะไอ้พวก
เฮ้ยลังแตกมีโอ้เทป
เนี่ย
อย่าจบละ
ตรงนี้ก็ drop ของดีนะพวกบนเนี้ย แต่มันน่าจะคนเอาไปแล้วแหละ
อืม
drop อะไรพี่
เออไม่ชัวร์แต่มัน drop ในนี้เป็นของทำบ้าน
โอ้ my god
เฮ้ยประตูนี้สองกล่อง กล่องไม้ใหญ่อ่ะ สองกล่องฝั่งนี้กล่องหนึ่งฝั่งนู้นกล่อง
ลายฟาร์มของพี่มิ้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ลองปรับใช้กันดูกับจุดที่เราเกิดนะครับ ส่วนจุดออกก็ตามที่บอกไปก่อนหน้าเลยฮะ โดยสรุปของ2 raid ที่ผ่านๆมานะครับ ถือว่ารวยสุดๆครับ ใครมีลายไหนแนะนำเพิ่มเติมฝากพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยฮะ
ไป